ช่วงนี้แม่เจเนี่ยนางอยากกินแต่เมนูอะไรแซ่บๆนัวๆจริงๆ วันนี้เลยจะมาแจกสูตรเมนู แกงคั่วหมูผักชีลาว ที่เจ๊บอกเลยว่าหอมผักชีลาว และปลาร้ายังหอมนัวสุดๆ อย่ารอช้าค่ะ มาเตรียมจดสูตรกันเลย แม่เจเนี่ยก็เริ่มจากการนำผักชีลาวที่ซื้อมาจากตลาดเอามาหั่นให้เป็นสามส่วน แล้วก็เอาใบแมงลักที่เก็บมาจากสวนหลังบ้านเนี่ยมาล้างน้ำให้สะอาด เด็ดเอาแต่ส่วนใบ นำตะไคร้มาสามต้น เอามาซอย ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็พักเอาไว้ในถ้วย นำสันคอหมูชิ้นใหญ่ๆมาหั่นเป็นส่วนๆ จากนั้นก็หั่นหมูเป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอดีคำ อย่าหั่นชิ้นใหญ่มากนะ จะได้ทานง่ายๆกัน ตอนหั่นก็ระวังกันด้วย หมูกระเด็นกระดอนออกนอกเขียงแบบแม่เจ๊ จะเลอะเทอะหมด เสร็จแล้วแม่เจ๊ก็เตรียมครกขึ้นมาใส่พริกแห้งและตะไคร้ซอยลงไปตำ ตำตำตำไปให้พอหยาบ แล้วก็ใส่กระเทียมเม็ดโตๆลงไปตำอีกครั้ง ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่หอมแดงตามลงไปเลยค่ะ ตำให้พอหยาบอีกครั้งก็ใส่ถ้วยเตรียมเอาไปคั่วเลยค่ะ ต่อมาแม่เจก็มาตั้งกระทะไฟกลาง ใส่พริกแกงที่ตำไว้ลงไปผัดผัดคั่วคั่ว แม่เจจาไม่หยุดเลยค่ะตอนคั่วเนี้ย พอส่งกลิ่นหอมได้ที่ก็ใส่หมูที่หั่นไว้ลงไปเลยค่ะจุกๆ ผัดผัดคั่วคั่วเนื้อหมูกับพริกแกงให้เข้ากัน ก็ใส่น้ำล้างครกลงไป คนให้เข้ากันอีกรอบ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ ผงนัว น้ำปลาร้า แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วม แล้วก็คนเลยค่ะ ให้เครื่องปรุงเนี่ยคลุกเคล้าไปทั่วกระทะ ผัดไปเรื่อยๆให้น้ำเริ่มงวด ยิ่งงวดเนี่ยแกงคั่วของเราก็จะยิ่งนัวนะคะ รอให้เดือดจนหมูสุกจนทั่ว ก็ใส่ผักชีลาว ใบแมงลัก และพริกกะเหรี่ยงลงไปเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง จนส่งกลิ่นหอมน่าทาน อื้อหือกลิ่นผักชีลาวกับกลิ่นปลาร้านัวๆนี้มันเข้ากันจริงๆ ยั่วน้ำลายเจสุดๆ พอเริ่มเข้ากันได้ที่แล้ว ก็เตรียมปิดเตาตักใส่จานเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วกับเมนู แกงคั่วหมูผักชีลาว ที่หมูนุ่มๆ หอมผักชีลาวและปลาร้านัวๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ฟินมากขอบอกเลยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ